<sighs> อยู่บ้าน อยากกินอะไรไม่รู้อ่ะ อยากกินแนวแบบทอดๆอ่ะ อย่างเช่นเฟรนช์ฟรายทอดอย่างเงี้ยเฟรนช์ฟรายทอดนี่กินยี่ห้อไหนดีอ่ะ ลองหาในเน็ตดูสิ อ๋อ นี่ไง เฟรนช์ฟราย Potato Corner ไงที่มันจะมีแบบว่ามีผงให้เราเลือกตามสามารถโรยได้ โอเค โอเค กินอันนี้ มีใครกินกับเราไหม มีใครจะกินเฟรนช์ฟรายกับเราไหมคะ นั้นเราก็ไปซื้อกันเถอะ แน่นอนไม่มีคนกิน นี่นะคะ จะไปห้างเราต้องใส่แมสปิดปากด้วยนะคะ ไม่นั้นเขาไม่ให้เข้านะคะ <laughs> เพื่อเป็นการป้องกันหรือว่าเป็นการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพของเราด้วยเนาะ เยอะ นี่นะคะ เรากำลังจะไปซื้อเฟรนช์ฟรายกันแล้วนะ เข็มขัดก่อน ค่ะ เรากำลังไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไปถึงเราจะถ่ายให้ดูนะคะ
ค่ะนี่ค่ะซื้อมาแล้วนะคะก็คือแพ็กเกจของเขานะนี่ สงสัยมาตั้งนานว่าทำไมคนถึงยอมต่อคิวนานขนาดนี้เนาะเขาต้องมีเคล็ดลับอะไรแบบ ที่แบบว่าทำให้ลูกค้ายอมมาต่อคิวเนาะ เราลองหาดูเนาะว่าทำไมถึงมีคนยอมมาต่อคิวเพื่อซื้อสิ่งนี้เนาะ ค่ะจากการค้นหาหรือว่าการสรุปออกมานะคะก็คือการออกแบบ3ทางออกสุดหรู สำหรับการให้ผู้ ซื้อเนี่ยยอมต่อคิวที่เราอยากลงมือทำนะคะ1เราต้องทำก็คือออกแบบ Product ให้มีประโยชน์การใช้สอยที่ง่ายต่อการรับประทานหรือการใช้นะคะแล้วก็2คือออกแบบให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็3ก็คือการ ออกแบบให้มีสีสันแล้วก็มีความน่าดึงดูดและน่าจดจำค่ะก็คือน่าจดจำคือยังไงก็คือ Product ของเขา เป็นสีสันมากแล้วก็มีความน่าจดจำได้ง่ายเนาะอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณPotato Corner นะคะขออนุญาตในการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ สามารถติดตามหนู ทางช่อง Channel ของหนูนะคะก็คือProduct Make Money นะคะแล้วก็แฟนเพจของหนูค่ะ Product Make Money เหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมี TikTok อีกนะคะ TikTok ที่สามารถติดตามของเราได้ก็คือ Product Make Money เหมือนกันนะคะก็คือพิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่า Product Make Money นะคะก็คือสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราที่สามารถทำเงินของเราได้นะคะความหมายของเราคือแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ